ไงทุกคน ผมชื่อริชาร์ด ผมอายุ สิบเจ็ด ปี ปีที่ผ่านมานี้ผมมีเรื่องให้เครียดมากมาย ผมกำลังจะเรียนจบชั้นมัธยมปลาย เข้าเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย และเตรียมจะย้ายไปเมืองอื่น และเท่านั้นยังไม่พอ ไม่นานมานี้เรื่องที่บ้าบอที่สุดเรื่องหนึ่งก็เพิ่งเกิดกับตัวผม นั่นคือผมเห็นวิญญาณของพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว ผมจำเรื่องที่เกี่ยวกับเขาได้ไม่มากนัก เมื่อผมอายุห้าขวบ เราขับรถกลับบ้าน พ่อคุมรถไม่อยู่ และเราก็เกิดอุบัติเหตุ มีแค่แม่และผมเท่านั้นที่รอดชีวิต ดังนั้นแทนที่ผมจะมีความทรงจำที่สนุกสนานเกี่ยวกับพ่อในวัยเด็ก ผมจึงมีเพียงรูปถ่ายครอบครัวไม่กี่ใบ โอ้ บ่อยครั้งผมจินตนาการไปว่าชีวิตผมจะเป็นอย่างไรถ้าเขายังอยู่ ในความคิดของผม พ่อเป็นพ่อที่ยอดเยี่ยม เอาใจใส่และเข้มแข็ง แต่น่าเสียใจที่คนเราไม่อาจเปลี่ยนแปลงอดีตได้ วันที่เรื่องนั้นเกิดขึ้นครั้งแรก ผมกำลังเดินกลับจากโรงเรียนกับพวกเพื่อนๆ และผมก็เห็นผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งยืนอยู่ตรงป้ายรถเมล์ แน่นอนว่าเขากำลังจ้องมองเราอยู่ แต่หลังจากชั่วพริบตานั้น รถเมล์ก็มาถึงบดบังสายตาของผมไปจากเขา แล้วผมก็คิดว่าผมคงคิดไปเอง เขาสวมเสื้อแจ็คเก็ตและหมวกแก๊ปเหมือนที่พ่อผมเคยสวมในรูปใบหนึ่ง แต่แล้วเรื่องแบบนั้นก็เกิดขึ้นอีก ไม่กี่วันให้หลัง ขณะที่ผมกำลังมองออกไปนอกหน้าต่างในห้องเรียน ผมก็เห็นเขา และนั่นก็คือตอนที่ผมได้เห็นใบหน้าของเขา คนคนนั้นคือพ่อของผม ผมรีบวิ่งออกไปนอกห้องเรียน แต่เมื่อผมออกไปข้างนอกตรงนั้นก็ไม่มีใครยืนอยู่ เขาไปไหนแล้ว ผมพลาดไปได้อย่างไร ไม่รู้เลย แต่ความคิดผมแล่นผ่านไปมาอย่างรวดเร็ว และยังมีความคิดเป็นล้านๆอย่างในนั้น พ่อผมยังมีชีวิตอยู่เหรอ ทำไมพ่อถึงหลบหน้าผมล่ะ แม่รู้เรื่องนี้หรือเปล่า หรือแม่กำลังปิดบังอะไรบางอย่างจากผม ผมก็ไม่รู้อีกนั่นแหละ ผมจำตอนที่อยู่โรงพยาบาลกับแม่ได้ และจำตอนที่หมอมาตรวจเราได้เหมือนกัน แต่ผมไม่เห็นพ่อที่โรงพยาบาล แล้วจากนั้นผมก็จำได้ว่ามีงานศพ หรือรายละเอียดสำคัญอีกอย่าง คือเห็นโลงศพที่ถูกปิดลง และไม่เห็นพ่อผมเลย คุณรู้ไหม ผมไม่ได้ตื่นตระหนกเลย แต่เรื่องนี้ทำให้ผมเกิดสงสัยขึ้นมา ในตอนค่ำผมตัดสินใจถามเรื่องนี้กับแม่ แต่ไม่ใช่ถามออกไปตรงๆหรอกนะ ผมเริ่มหว่านล้อมก่อน โดยเริ่มจากบอกแม่ว่าผมคิดถึงพ่อของผม และผมจำเรื่องของพ่อไม่ได้มากนัก แม่ของผมเริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพ่อ และเล่าว่าพวกเขาพบกันได้อย่างไร แต่งงานกันได้อย่างไร แล้วเมื่อเราคุยกันถึงอุบัติเหตุคราวนั้น ผมก็บอกว่าแม่รู้ไหม บางครั้งผมเห็นคนที่ดูเหมือนพ่อเลย หรือไม่ก็แค่สวมชุดแบบเดียวกัน แล้วก็ยังทำให้ผมยิ่งคิดถึงพ่อมาก แบบนี้แทบจะเหมือนพ่อยังอยู่กับเราอยู่เลย แต่ถ้อยคำเหล่านี้กลับทำลายบรรยากาศของการหวนรำลึกถึงอดีตไป แม่ของผมเริ่มดูวิตกกังวล และเริ่มถามโน่นนี่เกี่ยวกับผมถึงคนที่ผมเห็น แม่ดูกังวลอย่างเห็นได้ชัด และยังพยายามจะปิดบังความกังวลนั้น แม่บอกว่าแม่แค่ห่วงลูกนะเรื่องเศร้าในวัยเด็กแบบนั้น ลูกก็รู้ ใช่เรื่องเศร้า แน่แหละว่าผมเข้าใจว่าในบทสนทนาของเรานี้ยังมีความลับปิดบังไว้ และแม่จะไม่บอกผมแน่ ผมคิดเรื่องนี้นานเป็นสัปดาห์ ผมจมดิ่งอยู่กับมันอย่างสมบูรณ์ เพื่อพยายามค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วตอนนั้นเองผมก็เห็นเขาอีกครั้งใกล้ๆโรงเรียน เขายืนอยู่ห่างออกไปกำลังคุยโทรศัพท์ ผมจะไปหาเขา แต่เมื่อเขาเห็นผม เขาก็รีบขึ้นรถและขับออกไปจากลานจอด ผมรีบวิ่งไปที่รถของตัวเองและตามเขาไป เราขับไล่ตามกันไปอีกหลายช่วงถนน เลี้ยวอีกหลายครั้ง และที่สี่แยกแห่งหนึ่ง เขาก็เร่งความเร็วตอนไฟเหลือง และทันใดนั้นก็ข้ามไปอีกฝั่งของถนน ผมกลัว แต่ก็ยังเร่งตามไปเช่นกัน ระหว่างรถพุ่งข้ามสี่แยก ผมได้ยินเสียงรถบีบแตรใส่จากด้านข้าง และเราก็เกือบจะชนกัน จากนั้นผมก็รีบหันมาดูที่ถนนข้างหน้า รถของพ่อผมหายไปแล้ว เพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวเองนะ ผมสาบานได้ ผมกลับมาบ้านด้วยความรู้สึกย่ำแย่ ผมไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น รู้สึกเหนื่อย จึงแค่ล้มลงนอนบนเตียง และพลอยหลับไป ผมตื่นขึ้นมาด้วยเสียงนาฬิกาปลุก เป็นตอนเช้าแล้ว ผมลุกขึ้นนั่ง และตัวแข็งทื่อด้วยความประหลาดใจ เขานั่งอยู่ตรงหน้าผม พ่อผมเอง เขารีบบอกผมอย่างรวดเร็วให้เบาๆ ชิโอ้พระเจ้า ผมถามเขาอย่างรวดเร็วว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พ่อพูดแค่ว่ารอเดี๋ยวก่อน เราจะบอกทุกอย่างกับลูกเร็วๆนี้แหละ แล้วจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงแม่ดังมาจากข้างล่าง แม่กำลังโมโหและอยากให้ผมลงไปหา ผมมองหน้าพ่อและพ่อก็พยักหน้า ดังนั้นผมจึงออกไปจากห้อง แม่ผมกำลังถือกระดาษแผ่นหนึ่งอยู่ในมือ นั่นมันใบสั่งจากการที่ผมฝ่าไฟแดง บ้าจริง ผมรีบหาข้ออ้างอะไรสักอย่างกับแม่ แล้วบอกว่าผมจะจ่ายค่าปรับเอง จากนั้นวิ่งกลับไปที่ห้อง แต่เมื่อผมกลับไป ห้องของผมก็ว่างเปล่า ว้าว เป็นไปได้ยังไงกัน พ่อผมแค่หายไป ผมตัดสินใจเชื่อพ่อและรอจนกว่าเขาจะติดต่อกลับมา แต่วันแล้ววันเล่าผ่านไป มีแต่ความเงียบงัน แล้วจากนั้นผมก็เริ่มสงสัยขึ้นมาอีกครั้งว่า ผมต้องรออีกนานแค่ไหน หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน หนึ่งปี เรื่องนี้ทำให้ผมทั้งกังวลและทั้งโมโห จากนั้นวันหนึ่งเมื่อแม่และผมอยู่ที่ศูนย์การค้ากำลังซื้อของกันอยู่ ตอนนั้นเองผมก็เห็นหมวกแก๊ปและเสื้อแจ็คเก็ตที่คุ้นตา พ่อผมกำลังเดินอยู่กับผู้คนที่มุ่งหน้าไปทางลิฟต์ ผมหมดความอดทน และตะโกนออกไปว่า แม่ดูนั่น นั่นเขาละ แล้วผมก็เริ่มวิ่งไปยังทิศทางเดียวกับเขา แต่เขาเดินเร็วขึ้น และเข้าไปในลิฟต์ ผมตามเข้าไปไม่ได้ จึงวิ่งขึ้นไปชั้นบนเองทางบันไดเลื่อน ผมทนไม่ได้แล้ว ผมวิ่งผลักคนออกไปให้พ้นทาง ลิฟต์หยุดลง และผมก็เห็นพ่อเดินออกมา จากนั้นผมก็วิ่งเร็วขึ้น และชนใครสักคนล้มลงอย่างไม่ตั้งใจ ผมได้ยินคนตะโกนไล่หลังบอกให้ผมหยุด แต่ผมไม่ฟังใครทั้งนั้น ผมวิ่งขึ้นไป และเห็นพ่อวิ่งผ่านเข้าไปในประตูสำหรับพนักงาน เมื่อผมเข้าไปข้างใน ผมก็พบว่าตัวเองอยู่บนระเบียงยาว ที่มีประตูมากมายและทางเลี้ยวไม่รู้จบ อย่างกับเขาวงกตเลย ผมสับสนงุนงง ไม่รู้ว่าพ่อวิ่งไปทางไหน แล้วตอนนั้นเองพนักงานรักษาความปลอดภัยของห้างก็จับตัวผม เขาบอกว่าผมไม่ควรเข้ามาในนี้ แต่ผมกำลังตื่นตระหนก เอาแต่บอกว่าพ่อผมอยู่ที่ไหนสักแห่ง แม่ผมโผล่มาหลังจากนั้น แม่กำลังตะลึงเพราะปฏิกิริยาของผม และผมก็เริ่มตะโกนว่า ผมเห็นเขา ผมเพิ่งเห็นพ่อเมื่อกี้นี่เอง แม่พยายามบอกให้ผมสงบสติอารมณ์ บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะพ่อผมตายเมื่อหลายปีก่อนแล้ว แต่ผมแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถึงตอนนั้นเราทั้งหมดต่างสับสน แล้วยามก็บอกว่าถ้ามีใครอีกคนอยู่ในนี้จริงๆ พวกเขาก็ต้องปรากฏตัวผ่านกล้องวงจรปิด และตกลงจะให้เราดูเทปที่บันทึกไว้ สิ่งที่ผมเห็นอยู่นอกเหนือความเข้าใจผมโดยสิ้นเชิง ในวิดีโอมีแต่ระเบียงว่างเปล่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วจากนั้นผมก็วิ่งผ่านประตูเข้ามา แค่ผมไม่มีใครอื่น ผมตะลึงและสับสนงงงวย แต่จะเป็นไปได้อย่างไร หรือนั่นเป็นแค่ภาพลวงตาอะไรสักอย่าง หรือผี ผมไม่รู้เลย แม่บอกว่านี่คือสิ่งที่แม่กลัวมาตลอด แม่บอกผมว่าเมื่อหลายปีก่อนนั้นมันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่พ่อต้องประสบกับภาวะโรคจิต เขาเคยกินยา แต่ด้วยความเครียดทำให้อาการแย่ลงเมื่อขับรถ และรถก็สูญเสียการควบคุม หมอบอกว่าอาจมีความเป็นไปได้ ที่ผมจะได้รับพันธุกรรมจากโรคนี้มา ตอนนี้ยังเด็กผมก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ตอนนี้ผมอายุถึงช่วงที่โรคมักจะแสดงอาการแล้ว และนั่นก็คือสาเหตุที่แม่เป็นกังวล นี่มันตลกร้ายสิ้นดี ผมฝันว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่ และในที่สุดผมก็เห็นเขา แต่นั่นเป็นแค่อาการจากโรคที่เลวร้าย แต่ผมก็ยังโชคดีอยู่ เพราะอะไรอะไรอาจเลวร้ายยิ่งกว่านี้ และผมอาจทำร้ายใครสักคนด้วย ตอนนี้ผมเข้ารับการรักษาและทานยาแล้ว แต่ผมก็เตรียมตัวจะต่อสู้เพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไป และผมจะสู้ไม่ว่าต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม ขอบคุณที่รับชมนะทุกคน ผมจะดีใจมากถ้าได้ยินข้อความให้กำลังใจในช่องคอมเมนต์ข้างล่าง และเช่นเคย แบ่งปันวิดีโอนี้กับเพื่อนคุณด้วยนะ